ใกล้ค่ำแล้วต้องเร่งปลูกต้นกุยช่ายทดแทนต้นเก่านะคะ ที่ในวงบ่อ เพราะช่วงหลังนี้เขาเจริญเติบโตแล้วก็ต้นแข็งแรงค่ะ ถอนแบ่งปัน เอฟ ซี ไปหลายๆรอบทีเดียวนะคะ ก็เลยรื้อใหม่ทั้งวงบ่อเลยนะคะ ก็ต้องปลูกใหม่โดยใช้ต้นพันธุ์ที่เตรียมไว้ในกะละมังนี้แหละค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นกุยช่ายเป็นพืชที่งอกได้กับทุกสภาพดินค่ะ แต่ถ้าหากดินร่วนก็จะง่ายในการแยกเหง้าหรือหัวไปขยายพันธุ์ ในวงบ่อนี้ยาย่าก็ผสมหน้าดินใหม่นะคะ คือดินถุง แกลบเก่า และมูลวัวเก่า เพื่อให้ดินอุดมไปด้วยแร่ธาตุมีอินทรีย์วัตถุสูง เมื่อดินมีความร่วนซุย ดินก็อุ้มน้ำได้ดีค่ะ ดินอุ้มน้ำได้ดีก็จะมีความชื้นอยู่ในดินนะคะ มีความชื้นจะทำให้ต้นไม้ที่ปลูกอยู่ในพื้นที่นี้อุดมสมบูรณ์ได้ดียิ่งขึ้น และก็จะดียิ่งเมื่อเราถอนอย่างนี้นะคะ ก็จะสะดวกไม่แข็ง หากเราปลูกในดินเหนียวก็จะแข็งในการถอนนะคะ อาจจะค่อนข้างยากนิดนึง ต้นกุยช่ายเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้นาน แต่ที่ย่าถอนเพราะต้องการเอาเหง้าแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ปลูกใหม่ และมีพื้นที่อื่นๆที่ปลูกอยู่นะคะ ก็จะหมุนเวียนกันไป เมื่อเราถอนและตัดเหง้าอย่างนี้นะคะ ส่งให้เพื่อนๆ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็พาไปปลูกต่อเนี่ยค่ะ คือการขยายพันธุ์กุยช่ายเดี๋ยววันนี้ย่าก็จะขยายพันธุ์หรือปลูกต่อในท่อบ่อนี้นะคะ ที่ถอนต้นไปหมดแล้ว และพักดินไว้ประมาณ สิบ วันแล้วค่ะ ในการถอนต้นแน่นอนค่ะ ได้ทั้งเหง้าทั้งใบ ใบนี้ล้างให้สะอาดนำไปทำอาหาร นำไปขายตามตลาดนัด หรือฝากขายที่ร้านค้า หรือนำไปฝากเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ เมื่อคลุกเคล้าดินในท่อบ่อเข้ากันดีแล้ว ก็นำกุยช่ายที่ปลูกไว้ในกะละมังมาปลูกต่อเลยค่ะ เพราะปลูกเหง้าไว้ในกะละมังตอนนี้ก็เริ่มแตกเป็นต้นแล้ว ทีนี้ก็นำไปปลูกในท่อบ่อได้เลยค่ะ เป็นวิธีการปลูกกุยช่ายอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือสามารถปลูกได้หลายวิธีค่ะ เมื่อยาย่าปลูกไว้ในกะละมัง ในกะละมังนี้เป็นพื้นที่ร่ม ต้นกุยช่ายมักจะไม่ค่อยแตกกอนะคะ ยังย้ายมาปลูกในท่อบ่อ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีแสงแดดตลอดทั้งวันค่ะ อ่า เริ่มกันเลยนะคะ ใกล้มืดแล้ว ตะวันโพล้เพล้แล้วค่ะ อ่า ท่อบ่อเราก็เตรียมดินไว้แล้วนะคะ ขุดให้เป็นหลุมตรงกลางนิดนึงค่ะ เพราะเดี๋ยวต้องเอาดินที่อยู่ในกะละมังทั้งหมดเลย ทั้งกุยช่ายทั้งดินใส่ลงไปนะคะ เพราะยาย่าก็จะยกมาทั้งหมดเลย แล้วใส่ลงไปทีเดียวนะคะ คือไม่อยากถอนเป็นต้นแล้วค่ะ อยากจะปลูกเขาทันทีเลย อ่า จับอย่างนี้นะคะ จับรวบต้นกุยช่ายขึ้นมา แล้วดินจะเกาะรากกุยช่ายขึ้นมาด้วย ไม่หลุดเป็นส่วนๆ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า ใส่ลงไปได้แล้วนะคะ ทีนี้ก็เริ่มถอนหญ้าที่อยู่ในต้นกุยช่ายนะคะ ที่ไม่ถอนก่อน เพราะหากเราถอนหญ้าออกก่อน ดินในกะละมังก็จะแยกเป็นส่วนๆ ก็จะไม่สะดวกในการที่จะยกมาใส่ในท่อบ่อ พอยกใส่ในท่อบ่อเสร็จแล้วก็จัดการถอนหญ้าหรือวัชพืชออกเลยนะคะ ต้นกุยช่ายอาจจะแยกออกจากกันบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้เขาอยู่ในท่อบ่อแล้ว ก็เป็นการทำงานที่สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ เกลี่ยดินรอบๆท่อบ่อมากลบนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็นำน้ำมารดค่ะ การปลูกกุยช่ายปลูกได้หลายวิธีนะคะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานกุยช่ายเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ไปปลูกกันไว้สักหนึ่งกระถางสองกระถางนะคะ แล้วเราจะมีพืชผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษที่เราดูแลเองไว้ทานตลอดทั้งปีเลยค่ะ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย